สวัสดีครับ ผมเภสัชกรกิตภาสบุญญเมธานันท์นะครับ หรือเพไอเป็นเภสัชกรประจำ call center ร้านยากรุงเทพครับ ครับ วันนี้ PI นะครับจะมาเคลียร์ชัดเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าน้ำประปาตอนนี้มันมีความเค็มกว่าปกติเนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นหลาย ๆ คนนะครับบ่นว่า เอ๊ะ น้ำประปาที่กินทำไมมันดูเค็มๆผิดปกติ จากการสืบหาข้อมูลนะครับ ก็พบว่าตอนนี้นะครับระดับน้ำทะเลในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเกิดการหนุนสูงขึ้น ซึ่งมันหนุนสูงถึงขนาดมันไปถึงสถานีสูบน้ำประปาเลยทีเดียวนะครับ พอมันขึ้นสูงถึงสถานีสูบน้ำประปาเนี่ยทำให้น้ำประปาที่เราสูบมาใช้กันน่ะมันมีความเค็มมากขึ้นเนาะ โดยเขาก็มีการเก็บตัวอย่างน้ำประปานะครับมาวิเคราะห์ว่ามันมีความเค็มผิดปกติจริงหรือเปล่า โดยเขาจะทำการวัดค่าโซเดียมและวัดค่าคลอไรด์ในน้ำประปานะครับ พบว่ามีค่าเกินกว่าปกติจริง ๆ โดยโซเดียมเนี่ยมีค่ามากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ และค่าคลอไรด์ก็คือมีค่ามากกว่า 250 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งทำให้เวลาคนเรากินไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเค็มมากขึ้นนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ประกอบด้วยจังหวัดกรุงเทพมหานครบางส่วนนะครับ จังหวัดนนทบุรี แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ มันจะปลอดภัยกับพวกเราหรือเปล่า มันจะเกิดอันตรายอะไรไหมนะครับ PI ก็ขอเคลียร์ชัดตรงนี้เลยนะครับว่าในคนปกติมันไม่เกิดอันตรายครับ พวกเราสามารถรับประทานอุปโภคบริโภคน้ำประปาได้ตามปกติเลย แต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือในผู้ป่วยบางกลุ่มนะครับ ก็คือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูงนะครับ โรคหัวใจ โรคไต แล้วก็โรคเบาหวานนะครับ เนื่องจากค่าโซเดียมที่สูงขึ้นเนี่ย มันจะทำให้โรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ยควบคุมได้ลำบากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเขาได้มากขึ้น ก็ทำให้ผู้ป่วยเหล่านั้นนะครับจะต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานหรือการบริโภคน้ำประปาที่มีความเค็มผิดปกติเนาะ แต่ยังสามารถใช้อาบได้ใช้ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยได้ปกตินะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลมากไป แค่หลีกเลี่ยงการบริโภคก็พอ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหากันนะครับ ว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงเนาะ หากเรารู้ตัวว่าเราเป็นผู้ป่วยที่มีกลุ่มเสี่ยง ไม่ควรรับประทานตัวน้ำประปาที่มีความเค็มผิดปกตินะครับ เราก็ควรที่จะซื้อน้ำสะอาดมาสำรองไว้เนาะ ซึ่งอาจจะเป็นน้ำที่เราซื้อจากร้านสะดวกซื้อเอามาเก็บไว้เพื่อเป็นน้ำที่ใช้สำหรับรับประทานเนาะ แต่ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้น้ำประปาในการบริโภคจริงๆนะครับ เราก็ต้องทำการหาข้อมูลเนาะ อาจจะเป็นตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับว่าช่วงเวลาใดนะครับที่น้ำประปามีความเค็มผิดปกติ ให้เราหลีกเลี่ยงการใช้น้ำประปาในช่วงเวลานั้นนะครับ โดยหันมาทำการเก็บสำรองน้ำประปาในช่วงที่มันเป็นปกติแทนนะครับ เพราะว่าการประปาเนี่ยเขาจะมีการสรุปให้เราอยู่แล้วว่าช่วงไหนที่น้ำประปามันจะมีความเค็มผิดปกติเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ PI ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าน้ำประปาที่มันมีรสเค็มกว่าปกติเนี่ยมันดูผิดปกติก็จริงเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น ทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกมากนะครับ สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติเลย แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ PI ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนใหม่ของเราสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อให้ความรู้ดีๆ ส่งถึงมือคุณเป็นประจำ
เพราะเราห่วงใยคุณ